เอามาพี่แพนงานฉลองมงคลสมรสที่มันจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายๆคนแบบคิดว่าฉลองไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังค่ะอันนั้น <laughs> วันที่10มิถุนายนจริงๆก็เป็น
<laughs>
พิธีภายใน
แบบสวมแหวนอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นญาติ
อืม อืม
บอกว่าภายในก็เกรงใจแต่จริงๆตั้งใจว่าจะมีอีกครั้งหนึ่งในงาน reception ค่ะตอนสิ้นปีตอนนี้ก็วันที่ได้คือวันที่9ธันวาคมค่ะ
อืม อืมอืมอันนี้ก็อืม
อันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีอะไรยังไงคะ
ฤกษ์สะดวกด้วยค่ะใช่
อ๋อเรื่องสะดวก
เออ
ค่ะ
ตอนนี้วาง
ตอนนี้วางแผนอะไรยังไงไว้
ไปถึง
คอนเซ
บ้าง
ไหนแล้วคะ
ปต์คอนเซปต์
ก็กำลังเตรียมงานอยู่ค่ะอยู่ในขั้นของการเตรียมงานเหมือนเพิ่งจบอันแรกมาก็เลยยังแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะจะเริ่มจากตรงไหนยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังอยู่ในการเตรียมงานดูสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ อืมอืมยัง
เรามองวางไว้ยังไงบ้างพี่อันนี้จะเป็นงานแนวไหนหรือว่าจะต้องมีอะไรแบบพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีธีมมีอะไรไหม
คือจริงๆอันนี้ค่อนข้างแบบฟรีสไตล์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เน้นธีมอะไรก็อาจจะเป็นแบบ
คุณแพนมองกลาง
สดใส colorful สวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีอะไรใน
เออ เออ
sequence อะไรบ้างในส่วนของงานเนี่ยเดี๋ยวก็กำลังคุยกับทางทีมอีกทีนึงค่ะ
อืม อืมอย่างครั้งที่แล้วเองพี่หมีเขาก็ลำบากใจเรื่องชุดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะครั้งนี้ยังไงคะ
ชุดเขาบอกว่า รอบที่แล้วคือเราบอกว่าเราเบาแล้วแต่รอบนี้คือมันจะ ทวีคูณขึ้นไปไหม
เราเตรียมไว้กี่ชุด
เออ
ตั้งแต่ก้าวลงจากรถ
ตอนนี้ยังไม่เยอะตอนนี้ยังไม่เยอะ
<laughs> ตอน
ตอน
แต่เดี๋ยวอาจจะ
นี้
นี้ยัง
มีเยอะแต่อาจจะงอกขึ้นมาได้
อาจจะมีงอกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับ
เออ เออ
เรียกว่าความเมตตาจากพี่ๆหลายๆท่านแหละที่แบบเรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันทุกคนก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะใส่ให้ได้ก็อยากจะเปลี่ยนให้ได้เนาะ
เออ เออ
แล้วก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามกำ
เออ อืม
ลังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานอยู่ค่ะ
อืมอืมอย่างชุดอืม
จริงๆพอมันเป็นงาน outdoor อย่างเงี้ยมันต้องมีธีมไหมว่าต้องเป็นชุดแบบไหนอาจจะไม่ต้องฟูมากหรือว่า
อาจจะขึ้นอยู่กับ sequence ก่อนว่าเราจะทำอะไรบ้างตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดูเหมือนแพนมีในหัวแล้วเนอะ
อะไรนะคะ
เหมือนแพนดูมีในหัวแล้วว่าจะใส่ชุดอะไรบ้าง
คร่าวๆแต่ว่า
ตอนนี้ที่
<laughs>
อ่ะเขา
ยังไม่เยอะมันกี่ชุดแล้วอะคะ
<laughs> แต่ไม่แต่ยังมันยังไม่ค่อยลงตัวค่ะ
ยังไม่เยอะนี่กี่ชุดพี่แพ้น
เออตอนนี เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ3ค่ะ
เออซึ่งพี่หมีก็ต้องไป
เออ
match กับเรา
พี่หมีก็ต้องพยายามแต่ก็คงบอกว่าแพนอยากใส่กี่ชุดก็แล้วแต่พี่ก็ขอแบบที่พี่สบายตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็น้อยกว่าครั้งที่แล้วเพราะครั้งที่แล้วเจ็ดป่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วแพน7 ค่ะ
เจ็ดเอออันนี้
เออ
พี่หมี2หรือ3ประมาณนี้ค่ะ
เออ
สบายใจแล้วเนอะ
พี่หมีน่าจะสบายใจกว่า <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาช่วงจังหวะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คิดว่าคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะแล้วเราก็
อืม
เรียกว่าแวดอะไรเงี้ย ดีใจที่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักหรือคนที่อยู่กับเรามาในทุกๆช่วงเวลาค่ะ
อืม
ก็อยากจะมีโอกาสได้เหมือนได้แชร์สิ่งดีๆกัน
อืมอืมแค่มองภาพงานวันนั้นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็แบบรักเราเยอะมากอะไรเงี้ยคนมันจะแบบโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังดีกว่าเออ
แน่นขนาดไหนในวันนั้น
จริงๆเรียกว่าพยายามจะเก็บตกรายละเอียดต่างๆให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อะไรที่บางคนอาจจะบอกว่าจัดไปแล้วเรียบร้อยหรอหรือไม่เห็นได้บอกกันอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็เตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นงานในช่วงสิ้นปีตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะรีบทำทุกอย่างให้เรียบร้อย
อ่า
จริงๆเราจะมีการแจ้งให้แขกทราบไหมครับว่าต้องแต่งธีมอะไร
อ่า
จริงๆในถ้าในการ์ดก็อาจจะมีบอกแต่ว่าถ้าบอกตอนนี้ก็คือ colorful เลยค่ะสดใสสวยงามตามแต่ละท่านได้เลยค่ะ
เออ
ยังไม่เจาะเนาะ
ยังไม่เจาะก็เป็นอันนี้ได้เลยแต่ก็เป็นงานเย็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สถานที่จริงๆก็เป็น indoor
อืมอืมอืม
ค่ะก็เลยคิดว่า สวยงามตามแต่ละท่านได้เลยค่ะ
เออ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องละกันสำหรับความเซ็กซี่กับ Six Character ที่ออกมาหลายๆคนบอกโ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ในหนังที่
ห
Six Character ค่ะโอ้นี่อยู่พร้อมโอ้พอดี
เรา
ชุดมันแบบโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
ยังไงคะ
ค่ะ จริงค่ะ
<laughs>
<laughs> ชุดเดียวทั้งเรื่องก็จริงๆแล้วเป็น Six Character เป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ของหม่อมน้อยค่ะ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ซึ่งก็เป็นโชคดีของแพรที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืมอืม
ซึ่งด้วยบทบาทเนี่ยจริงๆมันเป็นบทประพันธ์ จากอิตาลีค่ะ ครบ 100 ปีพอดีแล้วที่หม่อมเอามาทำเป็นภาพยนตร์ในวันนี้ต้องบอกเป็นภาพยนตร์ที่
อืม
ชื่อไทยคือมายาพิศวงอะค่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบให้คิดให้ซับซ้อนมีข้อคิดอะไรดีๆต่างๆ
อืม
แต่ก็ขับเคลื่อนด้วยตัวละครมากมายที่อยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ลองติดตามดูซึ่งในเรื่อง
เออ อืม
character ของแพนก็จะเป็นแบบในเรื่องคือเป็นโสเภณีชั้นสูง อันนี้คือตามคำที่หม่อมพูดนะคะ
เออ
ซึ่ง character การแต่งตัวความมั่นใจวิธีการพูดทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ฟรีค่ะ ให้ฟรีค่ะ
มันก็จะมีความ period ในยุคนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนอยาก
อันนี้คือทำการบ้านมาแล้ว
ซ้อมซ้อม
เป็น
ใช่ไหม
ทุกคนอยากเป็น
ดูมาแล้วค่ะดูมาแล้วก็
อ๋อ เป่าเทียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปะ
เออเออ
นิดนึง
เทียน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าเราใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมงานเกือบปีกว่าที่เราจะได้เริ่มถ่ายทำค่ะ
อืม อืม พี่แพนเห็นบอกว่ามันมีการเข้าชิงที่เทศกาลหนังปูซานด้วยอืม
ใช่ค่ะ ก็ภาพยนตร์เรื่อง Six Character รวมถึงโอ้เองก็ได้เข้าชิงที่
อืม
ปูซาน
อืม
International Film Festival ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เราจะไปกันตอนเดือนตุลาคมนี้
เออจริงภูมิใจขนาดไหนขนาดแบบหนังยังไม่เข้าตอนนี้มีรายชื่อแบบ เข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เหมือนเป็นกำลังใจของทีมงานและนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราทุกคนที่ทำงานต่างก็รู้ว่ากว่าที่เราจะเสร็จสมบูรณ์นะวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันน่ะ มันมีหลากหลายขั้นตอนต่างๆ มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เรียกว่าดีใจในงานชิ้นนี้ของเรา ก็อยากให้คนมีโอกาสได้รับชมค่ะ
อืม โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ